สามห้าสามไม้ร้อยเลยนะ
เนี่ยดูได้ออกสี่รูป
ได้แล้วครับ พี่ครับ ห้าหกได้แล้ว ขอบคุณครับ อันนี้ละ
ที่ สั่งมาครับ
ครับอันนี้ราดเลยไหม แปดสิบบาทครับ ห้าสิบห้ารอแป๊บนึงนะนี่ครับ ใส่ถ้วยราดน้ำจิ้มเลยนะครับ มีครับ โอเคกลัวหกแน่เลย จ้าลูกค้าเลือกได้เลยนะจ๊ะ ดีครับเลือกได้เลยนะ สามไม้ร้อยเลยนะหมึกสาย หมึกสายหมึกไข่ค้ากันได้เลย พอแล้วนะ <laughs> น้ำจิ้มราดเลยไหมครับ หนึ่งร้อยบาทจ้า สองไม้สามไม้ร้อยเลยนะพี่
สามไม้
โอเคครับ พี่บอกยอมเป็นทาสการตลาดวันหนึ่ง นี่ครับ
ยอมยอม
หนึ่งร้อยบาทครับ
เอา
ปลาหมึกย่างไหมจ๊ะหมึกแท้ๆกันเลยนะจ๊ะบัตรคิวที่เท่าไหร่ครับ หกสามอยู่ดีครับเลือกได้เลยนะจ๊ะ หมึกสายหมึกไข่สามห้าสามไม้ร้อยกันเลยจ้า น้ำจิ้มราดเลยไหม หนึ่งร้อยบาทครับ ให้อีกไม้หนึ่งเลย แถมให้อีกไม้ ห้าเก้าเอ้ยหกห้าครับ บัตรคิวที่เท่าไหร่จ๊ะ ห้าหนึ่งได้แล้วครับ เรียบร้อยครับ ตอนนี้น่าจะหวานเจี๊ยบแล้วไม่เผ็ดแล้ว ครับหกสี่หกสี่ได้แล้วครับ เฮ้ยหกสี่อยู่ในเตาครับ ห้าเจ็ด ห้าเจ็ดได้แล้ว เรียบร้อยครับขอบคุณครับ หกสี่คิวต่อไปพี่รอแป๊บนึงนะ หกสามเรียบร้อยครับ ขอบคุณมากนะครับ โอเคหกหนึ่งแล้วนะครับ
กินเผ็ดเก่งแน่เลย
เรียบร้อยครับขอบคุณมากนะครับ บัตรคิวหกสี่ได้แล้วจ้า อะไรครับ สามห้าสามไม้ร้อยค้ากันได้เลย